ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่อยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกัน ก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง พี่ต่ายจะมีปล่อยรถหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูกันว่าเป็นรุ่นไหน ก็เหลืออีก สอง วันนะครับ หวยจะออกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแก้มือกันนะครับ อ่ะ แล้วก็วันนี้หน้าก็คงไม่ดำไปกว่าเดิม เมื่อวานเพิ่งมาจากนาไปทำเขาเรียกว่าทำราวจับสะพานให้เด็กๆกัน ก็เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูรถเราดีกว่าครับ เชิญครับ อ่า บางคนก็จ้องนะครับว่าพี่ต่ายเปิดงานมาน่าจะดำไปกว่าเดิม ไม่ดำไปกว่าเดิมครับ <laughs> พอมันดำมาถึงที่สุดละ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่ต่ายก็มีปล่อยคันหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นของน้องกันดา เป็นลูกค้าที่ติดตามพี่ต่ายทางเพจนี่แหละ เอ่อ ทางช่องด้วยนะครับ แล้วทีนี้ก็เว้นวันอาทิตย์มาวันหนึ่ง แล้วก็มีฝนตกด้วย พอดีให้น้องส่งเสริมก็ถอดกันชนให้นะครับ ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปให้ดู แต่ว่าตอนเขาถอดเราออกไปข้างนอก ก็เลยไม่ได้ถ่าย ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มีอีกหลายคันที่ให้ ให้ ให้ถอดให้ อันนี้พี่ต่ายลืมลบอะไรหรือเปล่าเนาะ ทำไมเมมความจำเหลือน้อยกว่าปกติ ก็วันหยุดนะครับ ใครไปเที่ยวไหนก็มาเล่าบอกกันฟัง นู่นครับ จอดติดคันสีน้ำเงิน จะมีบอลสองบอล ก็ว่าจะเทียบให้ดูตัวสองตัวสีบอลสองตัวนี้ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูแล้วกัน วางอุปกรณ์ก่อน อ่ะ แถมให้แถมให้ครับ ด้านขวานะครับ นี่ ก็จะเป็นสีบอลเงินทั้งคู่ ขวาก็จะเป็นตัว S นะครับ เกรด S นะครับ ใส่ตัว Max ที อี สีทองนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเจ้าตัว แอล ดี เอ นะครับ ก็ใครชอบแบบไหน เนี่ย ก็เดี๋ยวเจ้าตัว ที อี สีทองเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูเต็มๆนะครับ ตอนนี้ขอเวลาทำความสะอาดรถก่อนแล้วกัน จะได้ถ่ายสวยๆ เพราะว่าถ้าไม่ทำความสะอาดคงไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายพักกล้องแป๊บหนึ่ง เมมโทรศัพท์มันจะเต็ม อ่า ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่ต่ายไปเช็ดรถแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ เมมโทรศัพท์ก็ยังเหมือนจะนั่นอยู่ เดี๋ยวพี่ต่ายไปไล่เช็คอ่ะแล้วกัน นี่จอดเป๊ะพอดี เดี๋ยวพี่ต่ายปูยางแล้วก็เช็ดรถสักหนึ่งรอบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดู แล้วก็หลังจากที่พี่ต่ายใช้ผ้าแห้งเป็นผ้าชามัวใช่ไหมครับเช็ดแล้วก็จะมีการใช้ อ่าเมื่อกี้ผ้าเปียกเป็นผ้าชามัวแล้วก็จะใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็หลังจากใช้ผ้าแห้งเช็ดแล้วใช่ไหมครับให้รถเขามีความเงาตรงพวกโครมงโครเมียมอะไรเงี้ยไม่ให้มีคราบน้ำพี่ต่ายก็จะใช้ตัว แว็กอ่าพวกคอนโซลยางอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่บอกขั้นตอนเฉยๆร้อนแต่เช้า อ่ะเรียบร้อยละเดี๋ยวเราไปดูรถเรากันเชิญครับ อ่าแล้วก็จะเป็นคันนี้แหละครับที่พี่ต่ายจะทำการปล่อยในวันนี้อ่าลูกค้าแรงที่มาของลูกค้าก็แจ้งไปแล้วนะครับมาจากช่องนั่นเองโดยรุ่นรถที่เราเห็นข้างหน้านะครับก็จะเป็นเจ้า Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับคันนี้จะมีสามสีสีขาวสีบรอนซ์เงินสีดำราคาสีบรอนซ์เงินพี่ต่ายขอแจ้งก่อนละกันนะครับก็จะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองส่วนสีขาวจะลดลงมาอีก เจ็ดพัน คือ แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับอ่ะเจ้าตัวเกรด Z คันนี้นะครับพี่ต่ายให้ดูกระจังหน้าด้านหน้านิดนึงเพราะว่าเพิ่งเอาลงไปเมื่อวันก่อนเออกระจังหน้าของเกรด Z นะครับจะเป็นโครเมียมแล้วก็ไฟของเขาจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ให้แสงสีขาวที่นวลนะครับแล้วก็จะเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะครับก็จะอยู่ในโคมเดียวกับไฟหน้านั่นเองไฟตัดหมอกไฟเลี้ยว แยกออกมาไว้ต่างหากไฟตัดหมอกเนี่ยเกรด Z จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันกับไฟหน้านะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะครับครบเลยไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันและก็ช่วยลงทางลาดชันนั่นเองระบบที่ให้ความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับก็จะเป็นเจ้า Cruise Control จอเจ็ดนิ้วแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วย อ่าคันนี้เขาไปทำอะไรมาโดยปกติเจ้าตัว Cab โฟร์ เกรด Z คันนี้นะครับตัวแม็กเดิมของเขาก็จะเป็นแม็กปัดเงาอ่าขนาดสิบหกนิ้วนั่นเองก็จะเหมือนคันสีขาวที่จอดอยู่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ขี้เกียจเดินครับเนี่ยซูมให้ดู อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะครับ แต่คันนี้จะเปลี่ยนอ่ะเขาใส่แม็กของอะไร คือคันนี้ตอนที่น้องสั่งมาเนี่ยพี่ต่ายขอแบบไม่ยื่นนะเออแล้วแม็กก็ขอเป็นตัวนี้ตัวนี้เอาสั่งมาโอเคจัดหาให้ได้ให้ได้นะครับ <laughs> โอ้ยร้อนร้อนแต่เช้าไม่มีแดดนะแต่ร้อน โอ้ย อ่ะเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z คันนี้นะครับเขาก็จะมีการไปเปลี่ยนแม็กมาโดยแม็กนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว อ่า Lenso Project D นะครับ จะเป็น ดี หนึ่ง เอส อาร์ นั่นเอง ตัวนี้จะเป็น Lenso แท้นะครับขนาด สิบแปด นิ้ว โดยเบอร์ยางที่ใช้นะครับด้านหน้าก็จะเป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด นั่นเอง ก็ ครอบคาลิปเปอร์ขอเป็นสีม่วงนะครับน็อตล้อก็ขอเป็นสีน้ำเงินพี่ต่ายก็จัดหักจัดการให้ตั้งศูนย์ปลอกกันสั่นใส่เรียบร้อย ลูกค้าสามารถใช้งานได้ได้เลย คันนี้นะครับด้านหน้าจัดทรงด้วยการใส่สตัดปรับเกลียวโหลดลงมา สอง นิ้วนะครับ ช่องว่างของซุ้มล้อก็จะอยู่แบบนี้ อ่าด้านหน้านะครับ ความกว้างของหน้าแม็กก็จะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนั่นเอง ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้าง คันนี้จะพิเศษแตกต่างจากคันอื่นตรงที่ หน้าหลังแม็กหน้ากว้างเท่ากันก็คือ เก้าจุดห้า นิ้ว เพราะว่าลูกค้าไม่อยากให้เขายื่นมากนั่นเองครับพี่ต่ายก็จัดการให้ได้ แล้วทีนี้เรามาดูกันน้องๆหลายคนถามมาต้องใส่แม็กขนาดไหนถึงไม่ยื่นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ายื่นหรือไม่ยื่น นะครับ ข้างหลังนะครับก็จะใช้เบอร์ยางอีกเบอร์หนึ่งก็คือจะเป็น สอง เจ็ด ห้า สี่ สิบ สิบแปด นั่นเองแม็กก็จะเป็นเจ้า Lenso ดี หนึ่ง เอส อาร์ นะครับ Project D ตัวนี้สี สีเหมือนกันนะครับ สีสีดำตัดแดงแล้วก็มีปัดเงาข้างนอก อ่าความกว้างของหน้าแม็กด้านหลังก็อยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วเช่นเดียวกัน คันนี้จะทรงด้วยการใส่กล่องโหลดโหลดลงมา สาม นิ้วนะครับ ช่องว่างก็จะอยู่ประมาณนี้ และทีนี้มีคำถามว่าพี่ต่าย จาก สิบจุดห้า เหลือ เก้าจุดห้า เขาจะล้นไหม อันนี้เกือบจะพอดีกับตัวรถนะครับ จะนิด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 แค่นั้นนะครับนี่ ฝั่งขวา เนี่ยสำหรับคนที่ว่าล้นหรือไม่ล้นชอบสเต็ปนี้ก็คือหน้า เก้าจุดห้า หลัง เก้าจุดห้า แต่ว่าน้อยกว่า เก้าจุดห้า พี่ต่ายไม่แน่ใจว่ามีไหม เนี่ย อ่ะด้านหลังของเจ้าตัวเกรด Z นะครับ ก็จะเป็น ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ กันชนท้ายมีมาให้นะครับ แต่อันนี้ลูกค้าให้พี่ต่ายถอดออกก็จัดการถอดให้ นี่ครับ ขาดไม่ได้เลย สติกเกอร์ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับสำหรับใครที่พี่ต่ายลูกค้าทั้งเพจนะครับของใครที่พี่ต่ายค้างไว้ มารับป้ายมาใส่ป้ายก็ก็แจ้งได้นะครับ จะได้เตรียมไว้ให้เผื่อพี่ต่ายไม่อยู่ ไม่อยู่หมายถึงไปหาลูกค้าข้างนอก <laughs> อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวดูข้างในกันนิดนึง สำหรับนะครับลูกค้าที่ หรือน้องๆนะครับที่ถามพี่ต่ายเข้ามาทางเพจ หรือว่าทางคอมเมนต์ของเพจ หรือว่าของช่องเองก็ดีเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบเข้าไปตอบ เดี๋ยวขอปล่อยคันของน้องกันดาให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ตอนนี้มีสัญญาณกันขโมยมาให้จากโรงงานนะครับ พี่ต่ายเคยทดสอบให้ดูแล้ว นะเดี๋ยวถ่ายดูแป๊บหนึ่งนี่ภายในของเจ้าตัวเกรด Z พี่ต่ายถ่ายบ่อยมากลูกค้าขอมาเยอะมากเกรด Z นะครับละเอียดมากเห็นว่าขอ แซด พี มาด้วยเดี๋ยวจะรีบไปถ่ายให้ดูนะครับก็เบาะนั่งของเจ้าตัวเกรด Z ก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นี่คอนโซลก็จะมีการบุนุ่มมาให้นะครับหน้าจอเจ็ดนิ้วแล้วก็ เกียร์ธรรมดาหก speed นั่นเองพวงมาลัยแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังหน้ามาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ เบาะด้านข้างนะครับไม่ใช่ด้านข้างเบาะคนขับนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นั่นเอง ด้านข้างพวงมาลัยนะครับก็จะมีการบุนุ่มมาให้อันนี้ที่พี่ต่ายพูดผ่านเป็นเพราะว่ารุ่นนี้เคยเอาลงแบบละเอียดแล้วนะครับอันนี้ก็คือให้เราดูเพิ่มเพิ่มไม่เฉย นี่ ที่นั่งด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้เช่นเดียวกันมีแอร์หลังมาให้พร้อม ยู เอส บี นะครับสะดวกสบายไม่ร้อนแล้วก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้อ่า นี่เดี๋ยวรอไปดูเครื่องกันนิดหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงกัน อ่ะมาเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึงเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z คันนี้นะครับเครื่องจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดตัวนี้นะครับจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรการรับประกันเครื่องยนต์จะอยู่ที่หกอ่า อ่าจะบอกหกแสนพูดผิด สามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรเออแล้วจะเข้าสู่ก็คือทุกหกเดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลโอ้ยรับประกัน หกแสน กิโลนี่ <laughs> ยิ้มเลย อ่ะกลับก็วันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบไปทำความสะอาดรถคันนี้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็เตรียมเอกสารขายสำหรับลูกค้าที่รถเข้ามาแล้วก็จะรีบทยอยแจ้งลูกค้านะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ